สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับยายนุชคือเก่าจ้ามื้อจานเป่า <laughs> สิพากินหยังวะตี้พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายนุชพาแซ่บคือเก่าจ้ายายนุชก็พากินขนมเส้นเนาะจ้าพี่น้องอันนี้ขนมเส้นยายนุชลวกไว้แล้วเนาะจ้าเนาะอุ้ยอ่อนซ้อนค่ะพี่น้องเส้นงามงามพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง จังได้สิกินเหลีย <laughs> เส้นงามค่ะอีหลีเด้อพี่น้อง คุณน่ะเบิ่งดูอุจุอยู่ เดี๋ยวเอาข้างล่าง เบิ่งดูพี่น้องเส้นแม่โอ้ยสะอ่อนเส้นขนมเส้นเนาะจ้ะเนาะ ขนมเส้นน้ำยาป่าจ้ะพี่น้องจ้ะ น้ำยาป่า เฮ็ดเองเฮ็ดแบบมั่วซั่ว เฮ็ดแบบ กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็ต้องกินเพราะเฮ็ดเองเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว โอ้ย กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็ต้องกินเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดไปบอกเฮ็ดเอง <laughs> เฮ็ดแบบขี้เดาขี้เดาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นคนเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นบ่เป็นพี่น้องจ้ะ กินเป็นซื่อๆเฮ็ดบ่เป็นเด้จ้ะ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยจวดๆเลยพี่น้องเอ้ย มึงดูพี่น้องโอยรวยโอยรวยเลยจ้ะ โอ้ เป็นตาแซ่บคัก <laughs> น้ำยาขนมเส้นขี้เดา น้ำยาขนมเส้นเฮ็ดเอง เฮ็ดไปทั่วไปทีบนะจ๊ะเนาะ แต่ก็กินได้อยู่เด้พี่น้องซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะผักเคียงก็มีมะเขือมีผักแป้นคือเก่าล่ะจ้ะมีมะระมีถั่วพูเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะ <laughs> กินได้อยู่จ้ะ <laughs> อุ้ยซ่อนเส้นขนมเส้นเนาะพี่น้องเนาะ สะออนขนมเส้น เหนียวดีครับ แล้วจ้ะพี่น้อง ซิมน้ำยายนุชคือเก่าจ้ะ นี่แม่สะอ่อนไหมพี่น้องเพิ่งดู ห่อละ50 บาท เอา <laughs> ห่อละ50 บาทเหนียวตุยตุยพี่น้องยกก็หมดหลดละ แซ่บครับ <laughs> แซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเองเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดในคือเหนียวคักเหนียวแน่แต่พี่น้อง เหนียวดี ผักก็ใส่ตามกระเยิ่มแล้วพี่น้อง <laughs> มีหยังยายนุชก็ใส่ตะพึดตะพือ มีผักหอมผักชีผักกาดใส่ตะพึด <laughs> แซ่บ กินผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะทั้งยุ้มทั้งเศร้า <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> กินผู้เดียวทั้งยุมทั้งเศร้าพี่น้องเอ้ย กินบ่สุภาพแนวใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ลวกสองห่อพี่น้องเอาใส่ตู้เย็นไว้มันเป็นหยังบ่เนาะพี่น้องบ่เป็นหยังดอกเนาะจ้ะเนาะมันคือสิบ่ขึ้นโตบ่คือสิบ่ดีดดอกเนาะ เหนียวหลายดีดจนหยิกก็สิบ่ขาด เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุชนำเด้อพี่น้องจ้า โอ้โห ยายนุชพาแซ่บจ้า กินบ่สุภาพแนวใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ยายนุชก็สิไปใส่ตู้เย็นไว้นะจ๊ะเนาะ ห่อหนึ่งประมาณครึ่งโลพี่น้อง เพราะว่าสองห่อประมาณโลนึงเนาะจ้ะเนาะ กินไปวันหนึ่งประมาณครึ่งโล <laughs> เด็กครึ่งโลไปใส่ตู้เย็นไว้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ยายนุชขอตัวก่อนจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ